ที่ เขามาที่กลัว คนตายท้องกลมเหรอ
กลัวอะไรนะ
คนตายท้องกลม
คนตายทั้งกลม
อืม
ผู้หญิงที่เขามาเสียชีวิตที่เนี่ยนะ
อืม
แล้วเอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งมาเตือนพี่เนี่ย เอ็งมีท่าทีพิรุธนะเนี่ย อยู่ๆมาเตือนพี่เนี่ย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ เลเดินเข้าป่าณตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับ ผมอยู่ที่ บ้านกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ผมจะมาไขปริศนานะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เวลาดึกดื่นนะครับ ชอบมีสิ่งแปลกปลอมนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่ง คืนนี้ผมมาคนเดียวทุกคนเนี่ย บอกตรงเลยผมมาคนเดียวเลยนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ด้านในนี้มันมีอะไรแปลกมากไปกว่าที่เพื่อนๆผมเห็นไหม ใช่ไหมทุกคนจำกันได้ไหมเมื่อเช้านี้ที่ผมมา ผมเห็น ตัวอะไรไม่รู้ดำเมี่ยมเลยลุมกิน แต่ที่ผมเห็นมันมีเส้นผม มันมีเส้นผม แล้วทุกคนคิดว่าคืออะไรอ่ะ ก็ทายกันดูส่วนผมคิดไว้แล้วนะทุกคนแต่ผมไม่อยากจะพูด แล้ววันนี้ผมมาคนเดียวแต่ผมมาคนเดียวผม ไม่ประมาทนะครับผมมีของดีติดตัวอยู่แล้วอ่ะ โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกะเหรี่ยงกันเดี๋ยวเรามาไขปริศนาทำไมมันมีแต่เรื่องแปลกๆในสถานที่แห่งนี้ ไปเดี๋ยวเราได้รู้กันเลยลุยครับผม นี่ครับทุกคน บรรยากาศเป็นไงบ้าง หลอนไหมทุกคน ตอนคืนนะ โอ้โห ถ้าเทียบบรรยากาศตอนกลางคืน กับตอนเช้าแล้วก็โอ้โหต่างกันลี้ลับเลย แล้วลมนี่อย่างแรงเลยตอนที่ผมเดินมา ลมนี่แบบ อย่างแรงเลยนะครับ คือแบบแรงจริงแล้วดูบรรยากาศเป็นไงทุกคน โหหลอนจริงนะ ถ้าแบบ ไม่ใช่คนแบบชอบพิสูจน์เหมือนผมเนี่ยห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะ คืออันตรายมาก นี่ ตี 3ผมมาคนเดียวอ่ะทุกคนคิดดูดิ คือ ต้องชอบสิ่งพวกนี้จริงๆอ่ะถึงจะทำได้นะ นี่ ผมไม่สนหรอกผมมาพิสูจน์ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อาวุธก็มีติดตัวนะครับ โหดูฝนดิ ยังไม่หยุดเลย ผมยอมเปียกฝนนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์เรื่องราวแปลกๆในบ้านหลังนั้น ให้ได้นะครับ เป็นยังไง โห ดูดิ บรรยากาศตอนมืดตอนเช้าเนี่ยแบบ ต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะ หนาว หนาวสั่นเลย ดูครับทุกคน วังเวงมากนะครับ ป๊าด โคตรร้อนเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครกระทืบเท้าไม่รู้ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย
ผมเป็นคนดี
ใครอะ
ผมเป็นคนดี ผมแค่มาเตือนพี่
เตือนอะไร พี่มาพิสูจน์ เอ็งคือใครเนี่ย
ผมมาเตือนพี่ พี่เข้ามาพี่ไม่กลัวคนตายท้องกลมเหรอ
กลัวอะไรนะ
คนตายท้องกลม
คนตายทั้งกลม ผู้หญิงที่เขามาเสียชีวิตที่เนี่ยนะ แล้วเอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งมาเตือนพี่เนี่ย เอ็งมีท่าทีพิรุธนะเนี่ย อยู่ๆมาเตือนพี่เนี่ย แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พ่อผมให้มาเฝ้า
พ่อเอ็งให้มาเฝ้าบ้านหลังนี้เหรอ
ให้มาเฝ้าคนตายท้องกลม
ให้มาเฝ้าคนตายทั้งกลม
ใช่
เขาไม่อยู่แล้วนี่ เอ็งจะมาเฝ้าได้ไงอ่ะ
ไม่อยู่ได้ไง ยังไปทำร้ายคนอื่น
เอาเหรอ ดวงวิญญาณอะนะ ที่เอ็งหมายถึงอะ
ใช่
เหรอ
พี่กลับไปเถอะ
ถ้าพี่ไม่อยากกลับอ่ะ คืนนี้พี่จะนอนนี่ มันจะเช้าแล้วพี่กลับไม่ทันแล้ว
พี่กลับ
เปลี่ยนจากเอ็งมาเตือนพี่เนี่ย เอ็งมาคอยดูแลพี่ไม่ดีกว่าอีกเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน ดูดิว่ามีเงาไหม
พี่กลับไปเถอะ
ดูดิว่ามีเงาป่ะทุกคน เอาอยู่ๆมาไล่กันกลับได้ไงอ่ะพี่ก็มาของพี่ดีๆอ่ะ
คือว่าผมเตือน
รู้ว่าเองเตือนอ่ะ โอ้โห แมลง ไอ้ผีเสื้อเยอะมากทุกคนมันชอบเกาะตามลูกตาของผม คือแบบ เกะกะจัดเลยอ่ะ โหแม่งสั่นเหมือนกันนะเนี่ย สยองเลย
พี่กลับไปเถอะ ถ้าพี่ยังรักชีวิตพี่อยู่
ถ้าพี่ยังรักชีวิตพี่อยู่ให้พี่กลับเหรอ
ใช่ กลับไป ถ้าพี่ไม่อยากมีจุดจบที่นี่พี่กลับไป
งั้นพี่อยากลองดีอ่ะพี่ไม่ขอกลับได้ไหมล่ะ เอ็งไปเถอะไอ้หนู พี่มาของพี่ ขอบใจเอ็งมากที่เอ็งมาเตือนพี่อ่ะ แต่เอ็งไปเถอะ เออ ขอบใจเอ็งมากนะที่เอ็งมาเตือนอ่ะ แต่ว่า เอ็งไปเถอะนะ เอ็งทำพี่ขนลุกหมดแล้วเนี่ย ขอถามเอ็งหน่อยได้ไหม
ได้
เอ็งรู้เรื่องผู้หญิงตายทั้งกลมตรงนี้ได้ไง
ข้าก็ไม่รู้ แต่พ่อข้าให้มาเฝ้า
พ่อเอ็งให้มาเฝ้าใช่ไหม
ใช่
งั้นเอ็งเฝ้าพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากจะอยู่บ้านหลังนี้สักคืนหนึ่ง ได้ไหม ถ้าเกิดว่าเอ็งเฝ้าพี่ได้ดีอ่ะถ้าเอ็งดูแลพี่ได้อ่ะ พี่สัญญาเลยนะ พี่จะเอาอะไรมาให้เอ็งกิน สิ่งที่เอ็งไม่เคยได้กินอ่ะเอ็งจะได้กินแน่นอน พี่รู้ว่าเอ็งเป็นเด็กป่าที่เนี่ยแหละ ตกลงไหมเอ็งตกลงไหม
พี่กลับไปเถอะ ตอนนี้ฝนก็ตก พี่กลับไปเถอะ
พี่ไม่อยากกลับว่ะไอ้หนูพี่มาไกลว่ะ ถ้าพี่กลับตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วไอ้หนูพี่ว่าพี่อันตรายกว่าเดิมว่ะ นะ
พี่กลับเถอะ ผมปล่อยให้พี่เข้าไปไม่ได้
งั้น เอ็งเห็นไหมว่าพี่พกอะไรเนี่ย ถ้าเอ็งเห็นเอ็งหลบไปเลย ไป พี่บอกแล้วไงว่าพี่ขอบใจเอ็งมากที่เอ็งมาเตือนอ่ะแต่เอ็งไปได้แล้ว เดี๋ยวนะเอ็งอยู่บ้านนี้คนเดียวเหรอ
ใช่
เอ็งมาเฝ้าบ้านร้างหลังนี้คนเดียวเนี่ยนะ
ใช่
เอ็งมาเฝ้าร่างผู้หญิงป่าที่เขาท้องตรงนี้เหรอชัวร์นะ
ใช่
ไหนเอ็งพาพี่เข้าไปหน่อยดิ เอ็งมาจากหมู่บ้านอะไร
พ่อข้าไม่ให้บอก คนแปลกหน้า
พี่ไม่ใช่คนแปลกหน้าพี่เป็นคนหมู่บ้านนี้แหละ แค่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันติด ประเทศเพื่อนบ้านไง แต่เอ็งมาเฝ้าคนเดียวใช่ไหม เอ็งไม่ได้มีใครมาด้วยใช่ไหม
ใช่
แน่นะ
เอ็งกลับไปเถิด ถ้าเอ็งไม่อยากตาย
เฮ้ยมาเตือนกันแบบนี้ได้ไงวะ มันใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ย เอ็งอะหลบไปเลย ถือว่าเตือนเหมือนกัน นะ อีกรอบจะไม่เตือนแล้วนะถ้าเอ็งไม่ไปอีกอะ ไปซะ ข้าจะนับ1 ถึง 3นะถ้าเอ็งยังไม่ไปอีก อยู่นี่มานานไม่เคยเห็นเองเลยอยู่ๆมาไล่กันโอ้โห บ้าไปแล้วไปเลย บอกให้ไปไง
ปล่อยไปตามเวรตามกรรมของพี่นะ
เอ็งพูดใหม่ดิ ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมของพี่เหรอ งั้นพี่ขอบใจเอ็งมากนะ ไอ้หนู
พี่ระวังตัวด้วย
พี่ระวังตัวด้วย เฮ้ย เดินได้ไงวะไฟก็ไม่มี ดูดิ แต่ผมสังเกตอะเงามันไม่มีเว้ย เด็กคนเนี้ย ดูดิทุกคน มีเงาไหมลองดูดิ เนี่ย เหมือนจะไม่มีเงานะ มาเตือนผมเฉยเลย บ้าบอ แล้วมองเห็นทางเฉยเลยตอนคืนเงี้ยทุกคนดูดิ อ่ะ เป็นทุกคนเห็นไหมเป็นผมผมไม่เห็นนะ ทางมืดขนาดเนี้ย โอ้แล้วแบบ ผีเสื้อเยอะมาก โอ้ เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง เดี๋ยวผมว่าผมก่อไฟสักกองดีกว่าไหม ทุกคน โอ้โหอย่างเยอะเลยอะ ว้าว ตอนเช้านี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะทุกคน แต่ตอนคืนเนี่ยบ้านหลังนี้คือแบบ ทวีคูณความหลอนเลยอะ โคตรหลอนเลยเอาจริงนะ ผมไม่ได้คิดไปเองนะ มันหลอนจริงนะ บ้านหลังเนี้ย ดูดิ เดี๋ยวผมจะก่อไฟยังไงอะ เฮ้ย ฟืนเฟิงเปียกหมดเลย เฮ้ย เสียงใครอะ ใครวะ ใครวะ เฮ้ย ชิบหาย กูถามว่าใคร ทั้งคืนผมไม่ได้นอนนะ เพื่อที่จะมาเฝ้าดูบ้านหลังนี้ ความแปลก เฮ้ย กูถามว่ามึงใครวะ มึงออกมาดิ เฮ้ย กูถามว่ามึงใคร หาเอ้ย เจอแต่เสียงไม่เจอตัวนะครับทุกคน เฮ้ย มึงโผล่ออกมาดิ กูจะงัดหัวมึงสักทีหนึ่ง อยู่บนต้นไม้หรือเปล่าวะ เพียงแค่มึงโผล่หัวออกมา กูจะงัดหัวมึงสักทีหนึ่ง มึงโผล่หัวออกมาดิ มาข่มมาขู่กูอย่างเงี้ย กูไม่ตลกด้วยนะเว้ย เฮ้ย ดูดิ ไม้แม่งดิ้นเองว่ะ ทุกคน เดี๋ยว ไม้ขยับเองว่ะ ทุกคน เป็นไปได้ไงวะ เดี๋ยว เสียงอะไรวะ เห็นไหมทุกคน หลอนว่ะ ปริศนาทุกคน ที่ผมแบบ ไม่คิดว่าแม่งแบบ ตรงเนี้ย มันจะมีอยู่จริงๆ ผมสังเกตมาหลายครั้งละ ผมจะมาที่เนี่ย แม่งตรงนี้มันแปลกแปลกจริงนะทุกคน มึงยังไม่ไปอีกใช่ไหม ไอ้ห่าเอ้ย กูไล่ดีๆใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม ไม่เป็นไร ถ้ากูไล่ดีๆแล้วไม่ไปอ่ะ มาแต่เสียงโผล่ตัวออกมาดิ กูค้างคาใจแล้วเนี่ย โผล่หัวออกมา กูใช้มึงร้องเหรอ มึงโผล่หัวออกมาดิ กูชักจะงุนหงิดมึงแล้วนะเนี่ย มึงคือใครวะ ออกมา มึงอย่ามาแต่เสียงอย่างนี้ มันไม่แฟร์ ทุกคนเอาจัดเลย โอ้แม่งสั่นหมดแล้วผม <sighs> ไม่ออกมาจริงๆแม่งมีแต่เสียงอะ เอายังไงดีอะทุกคน มาแต่เสียงอะ แล้วอย่างนี้ผมจะทำยังไงอะ ฮะทุกคน ดูที่ในบ้านมีอะไรมั่ง มานี่ไม่เคยขึ้นมาดูเลย ขึ้นมาดูหน่อย เป็นอะไรอะทุกคน ดูดิ ตัวอะไรอะ ทุกคนอะไรร้องวะ เดี๋ยวก่อไฟสักกองนะทุกคน คืนนี้ผมว่าผมจะนอนเนี่ยแหละ ผมอยากพิสูจน์ ผมต้องพิสูจน์ ผมจะไม่อะไรละ ผมมาเพื่อพิสูจน์ ผมต้องได้พิสูจน์นะครับ จะมาแบบว่าไปไปกลับกลับไม่ได้นะทุกคน มาแล้ว มาแล้วต้องเอาให้สุดนะครับ เฮ้ย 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 เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย โผล่หัวออกมาดิ ชักจะหงุดหงิดเอาแล้วนะ ไม่ตลกด้วยนะ ฮะ ผมชักจะหงุดหงิดกับคุณแล้วนะ คุณไม่โผล่หัวออกมา คุณเอาแต่แกล้งผมอย่างเงี้ย นะ ผมชักจะทนกับคุณไม่ไหวแล้วนะ เออ ไอ้นี่ บ้าบอจริงๆ ไปไปไป ไปไหนก็ไป ตัวอะไรร้องวะเฮ้ย เอาอีกแล้ว ร้องไม่หยุดจริงๆ นะครับทุกคน โห ดูบรรยากาศ เอาล่ะทุกคนนะ ตอนนี้มืดมืดมากๆ แล้ว เดี๋ยวผมคิดว่านะ ผมจะต้องนอนในบ้านหลังนี้ ก่อนอื่นเลยทุกคน ก่อนผมจะนอนผมต้องรู้ว่าสถานที่ที่นี่มันปลอดภัยแล้ว ผมถึงจะข่มตานอนได้ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าการนอนป่า ไฟกองหนึ่งมันสำคัญมาก สามารถไล่อะไรได้ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกทูตผีดวงวิญญาณ หรือว่าจะเป็นพวกสัมภเวสีพวกนี้ ก็ไล่ได้เหมือนกัน ดูดิ บรรยากาศ น่ากลัวจริงๆ นะครับ มึงหยุดแกล้งกูเถอะนะ กูเตือนมึงดีๆ นะเนี่ย กูไม่ได้ตลกกับมึงนะเว้ย เออ มึงเป็นผีใช่ไหม มึงเป็นผี มึงอยู่ส่วนผี มึงอย่ามายุ่งกับกู กูมาช่วยคนที่เขาลำบากเนี่ย อย่ามายุ่งกับกูเลย